หมายถึงว่าตอนนั้นเขมรเขายิงกันเอง
ยิงกันเอง
รบกันเองที่ว่าเป็นเขมรสามฝ่ายนะ
อ่า อ่า
เฮงสำรินตีกับเขมรเสรี
เออเออ
อ๋อก็เลยมีการปะทะกัน
อ่ามันมันมีหลายก๊กหลายกลุ่มมันมีเขมรสามฝ่ายเขมรแดงเขมรแดงคือพวกพรพจน์แล้วก็เขมรเสรีแล้วก็ก็มีเขมรเจ้าสีหนุให้มันทุกอย่างให้ข้าวสารให้ที่พึ่งพักพาอาศัยให้เสื้อผ้าสนับสนุนการสู้รบทุกอย่างแหละ
อ่าอ่า อย่าง ครับ
มันไม่เห็นบุญคุณหรอก
ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็เดินทางมาหา อดีตทหารพรานวิรัชเกิดเชื้อนะครับ
ครับผม
อี พี ที่สี่แล้วที่เราเจอกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอมมิวนิสต์เรื่องรบกันมาตั้งแต่ หมู่บ้านหินแตกกันพ่อเนาะ
ครับ
สมัยล่าตัวพวกไอ้คอมมิวนิสต์มาลายามาลายานี่คือจีนใช่ไหมพ่อ
โจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายา
โจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาสมัยนั้นก็คือสุราษฎร์ธานีเนาะ
ไม่มันอยู่แถวเอ ยะลา
ยะลา
เออ
คอมมิวนิสต์เนี่ยก็คือมันมีอยู่ทุกประเทศไทยมีอยู่ทั่วประเทศไทย
ไอ้พวกนี้มันสู้กับรัฐบาลมาเลเซีย
สู้รัฐบาลมาเลเซียหมายถึงจีนมาลายาใช่ไหมฮะ
โจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายา
อ๋อก็คือที่ผ่านมาเราก็จะพูดถึงคอมมิวนิสต์มาก่อนของเกี่ยวกับพวกจีนมาลายาบ้านหินแตกแต่วันนี้หัวหน้าเผ่ากับพ่อวิรัชเกิดเชื้ออาจจะมาพูดถึงเรื่องเขมรแตกก็เนาะ
อืมเขมรแตกแตก
เขมรตอนนั้นเป็นเขมรแดงหรือเปล่าพ่อ
มันมันมีหลายก๊กหลายกลุ่มมันมีเขมรสามฝ่าย
ครับ
เขมรแดง เขมรแดงคือพวกพรพจน์แล้วก็เออแล้วก็เขมรเสรี
พรพจน์ อ่า
แล้วก็ก็มีเขมรเจ้าสีหนุ
ครับสามฝ่ายเรียกเขมรสามฝ่าย
อ่าเออเออพวกนี้แหละพวกกู้ชาติ
ก็ถือว่า พวกกู้ชาติ
อ่า
ไอ้พวกเขมรเสรีอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่า
ก็ถือว่าตอนนั้นนี่เขมรเนี่ยมันมันรบกันกับใครพ่อ
ครั้งแรกมันก็ล่อกันเองไงแหละ
ซัดกันเองเลย
เออตั้งแต่พวกในพลลันดอนลันดอน
<laughs> อ่าครับ
เขมรล่อกันเสร็จปั๊บแล้วก็ไอ้ลอนดอนซัดกับพวกเขมรแดง
เขมรแดงต่ออีก
เออเขมรแดงต่อแล้วก็แตก
อ๋อแตกทัพ
อ่า
เสียนุนี่คือเขมรอะไรครับพ่อ
ไอ้พวกเขมรกู้ชาติเหมือนกันสามฝ่ายก็เรียกว่าเขมรสามฝ่าย
เขมรกู้ชาติสามฝ่าย อ่า
มี มีพรพจน์นี่เขมรแดงเขมรซอนซานเนี่ยแล้วก็
ครับ
เขมรเจ้าสีหนุ
ครับ
ก็เรียกว่าเขมรสามฝ่าย
เขมรสามฝ่าย
อ่าไอ้พวกไอ้รัฐบาลที่ว่าฮุนเซนทุกวันนี้ก็เรียกว่ารัฐบาลเฮงสำริน
อืม เฮงสำริน
อ่ายวนด้วยเออ
ที่เวียดนามอ๋อยวน
เออก็ก็นายฮุนเซนทุกวันนี่แหละ
ถือว่าอดีตการที่ผ่านมาไทยก็ตีกับฮุนเซนตีกับพวกยวนพวกแก้วเนี่ยนะ
อ่า เออไอ้พวกนี้เป็นรัฐกันชน
รัฐกันชน
อ่า
อ๋ออ่ะเข้าใจแล้วทีนี้พูดถึงเขมรแตกสมัยที่พ่อเคยเป็นทหารอยู่มันมีด่านอพยพอยู่เนี่ยเขมรมันมันเป็นมายังไงถึงมาอยู่ในฐานของประเทศไทยพ่อ
ที่แรกก็เขมรแดงพวกเจ้าจักรพงษ์ไอ้เจ้าลงนฤทธิ์นี่แหละพวกสีหนุพวกซอนซานนี่แหละ
ครับ
สู้กับ รัฐบาลเฮงสำรินเนี่ยนี่ประชาชนมันแตกมาไง
อ่าฮะ
ยวนมันบุกเข้ามา ไอ้รัฐบาลทุกวันนี่ก็เป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของเฮงสำริน
ครับ
อ่ามันแตกมาปะทะกันก็ไอ้มีเขมรแดงไงตั้งแต่ศรีสะเกษขุนหาญกันทะลักจนมาถึงไอ้อำเภอสังขะ
ไล่มาทั้งหมดเลย
เออนี่ของของของเขตเขมรแดง
ครับ
แล้วเอ ไอ้ช่องช่องจอมเนี่ยมันเป็นเขมรเสรีของพวกไอ้เออพวกเจ้าเออพวกเจ้าสีหนุ
เสียนุ เจ้าเสียนุ อืม
ลงไปถึงโน่นจังหวัดเตียนเมียนเจยทางตาพญานั่นก็ก็ของเขมรฮอนซอนซาน
ครับ
เลยไปทางจันทบุรีเนี่ยแถวตราดเนี่ยของเขมรแดง
ครับ
ของพวก
พ่อก็ก็ถือว่าอดีตการที่ผ่านมาไทยนี่ก็ช่วยเหลือกัมพูชาและเขมรมาเยอะนะ
โอ้ยให้มันทุกอย่างให้ได้ข้าวสารให้ที่พึ่งพักพาอาศัยให้เสื้อผ้า
ให้ทุกอย่าง
สนับสนุนการสู้รบทุกอย่างแหละ
ครับ
มันไม่เห็นบุญคุณหรอกพวกนี้เออเขมรเนี่ยคบได้แต่เช้ายันเที่ยงไงเย็นมาคบไม่ได้หรอกเออเอาจริงๆ
ไม่เห็นบุญคุณ เอาจริงๆพ่อ พ่อพูดงี้ทัวร์ลงนะ
เออเอาทัวร์ก็ลงก็ลงตัว
ทัวร์ลงก็ลงตัวพ่อว่างั้น
เออ ยิงกันตึมตำตึมตำมาแตกทัพมาทั้งประชาชนก็มีแต่ทหารไทยแล้วให้ข้าวให้น้ำกินจัด
อ่าฮะ
จัดตั้งศูนย์อพยพอะถ้าไม่มีไทยมันจะมีประเทศทุกวันนี้ได้ยังไงล่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทั้งทหารทหารก็มาอยู่กับฝั่งไทยหมดเลยนะ
ครับ
ทั้งประชาชนออกมาเป็นแสนแสนนะ
แสนชีวิตเลยเหรอ
เออศูนย์อพยพเขาอีดาง
อ๋อเขาดังแถวตาพระยานะ
ไซทูเออไซทูไซบีอะไรเนี่ย ไอ้ทั้งตะเกาเนี่ย ศูนย์อพยพหมดแล้วแหละคนไทยก็ให้เสื้อผ้าให้อาหารการกินสหประชาชาติก็ช่วยรัฐบาลไทยก็ช่วยโอ้ยถ้าอย่างนี้ ก็คบพอได้แล้วถ้าไม่
คบไม่ได้
คบถ้าไม่นึกถึงข้าวบุญข้าวปลาอาหารที่ไทยให้กินน่ะให้คิดถึงมึงคุณมั่งตอนที่ท่านเดือดร้อนน่ะมีแต่มีแต่คนไทยแหละตามแต่เขตชายแดนทหารตำรวจช่วยเหลือเออดูแลความปลอดภัยให้
ช่วยเหลือมาโดยตลอด อ่า
ในเมื่อท่านเนี่ยเมื่อปีสามสี่สามห้าท่านก็เริ่มกลับประเทศถ้าอยู่กินดีมีสุขก็อย่าลืมเมืองไทยเคยให้ที่พักที่อาศัยให้ข้าวให้น้ำกินน่ะ
ครับ ก็ถือว่าช่วงนั้นตอนที่ยวนเนี่ยยวนเฮงสำรินเนี่ยเข้าตีที่ภูเขาอีด่างใช่ไหม
ไอ้ไอ้
สมัยเขาอีด่างเขาเรียกยุทธการอะไรพ่อเขาพนมป่าบ่
ไม่ไอ้ ไอ้เรียกเขาพนมอะไร
พนมมาลัย
ชมเออชมรมมันปึงวันยิงกันเป็นทั้งอาทิตย์เลยแหละประชาชนหนีข้ามหนีข้ามมาฝั่งไทยคนไทยก็จัดรถบัส เออ คนเป็นแสนกว่าคนน่ะเอา
จัดรถบัสไปรับชาวกัมพูชาเนี่ยนะ
เออเออเอออยู่ตามเขตชายแดนเอามาพักพิงข้างศูนย์เขาอีดาง
ศูนย์อพยพอ๋อ
เขาเรียกว่า ศูนย์อพยพบางปู
บางปู
เออ หาข้าวหาหาน้ำหา ใบตุงใบจากหาไม้ไผ่ให้มาทำที่พักอาศัยกัน
ครับหมายถึงว่าตอนนั้นเขมรเขายิงกันเอง
ยิงกันเอง
รบกันเองที่ว่าเป็นเขมรสามฝ่ายนะ
เออ เออ
เฮงสำรินตีกับเขมรเสรี
เออเออ
อ๋อก็เลยมีการปะทะกันแต่ก็ถือว่าช่วงนั้นเฮงสำรินก็คบกับยวนอยู่
เออ เออ
เวียดนาม
เออ
มีเวียดนามอยู่ด้วย
เออเออปืนใหญ่ลูกคอลูกปลสปิวมาฝั่งไทยเรื่อยแหละ
ครับ
ชาวบ้านก็เดือดร้อนตามแถวสันรอชะงันแถวหมู่บ้านผ่านศึกเนี่ยทับพริกทับไทยทับเสียมเนี่ย แถวโคกสูงนี่โอ้ยอยู่กันไม่มีมีความสุขหรอกคอยตลบแต่ลูกปืนใหญ่ทั้งโจรเขมรก็เยอะ
เอาเขมรมีเป็นโจรด้วย
โอ้เป็นโจรแล้วพวกแตกอาวุธอ่ะ
แตกอาวุธ
ไอ้พวกโจรแตกทัพอ่ะ
มันเป็นยังไงพ่อโจรแตกทัพเนี่ย
มัน มันเป็นเขมรอยู่มันเป็นทหารเขมรแต่มันเป็นทหารเขมรแตกทัพไงหนีมันเออหนีมาไม่ยอมรบอ่ะ
เขมรแตกทัพ อ๋อเลยพันตัวจากทหารแตกทัพเนี่ยมาเป็นโจร
เออ ปิดหมู่บ้านปล้นปล้นวัวปล้นควาย
ปล้น ปล้นคนไทยเนี่ยนะ
เออเอาคนไทยนี่แหละ
อ้าว
จับคนไทยไปเรียกค่าไทยอันนี้มันมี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 
มีด้วยเหรอเรื่องจริงครับพ่อ โอ้อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
แถวตาพญา
อ๋อตาพญา
แถวตาพญาแถวอรัญแถวขึ้นมาทางช่องตะโกเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นนี่ในพื้นที่ที่รบกันหนักๆนี่ในปีอะไรนะพ่อ
เหตุชายแดนที่มันตึงกันปีสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามศูนย์เนี่ยถึงถึงจะสงบ
สงบ
เออแล้วก็มาปลายปีสามหนึ่งถึงถึงถึงจะสงบมั่งตอนนั้นเขมรเนี่ยศูนย์อพยพมันก็ยังไม่กลับประเทศเด้มันยังในศูนย์อพยพมันเริ่มกลับไปเมื่อปีสามห้านี่
ครับ หลังจากเหตุการณ์สงบใช่ไหมพ่อ
เออ เออไอพวกสหประชาชาติพวกทหาร ยู เอ็น เรียกเขาเรียกว่าไอกองกำลังอันแท็ก
ครับ
เอาไปฟื้นฟูใน เขมรน่ะปลดอาวุธเขมรแดงปลดอาวุธทหารทุกฝ่ายถึงจัดตั้งรัฐบาล
อ๋อ ไอ
เขมรแดงก็วางอาวุธเขมรเสรีก็วางอาวุธอ่ะ
จนเป็นเขมรทุกวันนี้ของฮุนเซนเนี่ยนะ
จน จน จนได้รับการเลือกตั้งป่านนั้นความความสงบภายในเขาก็ ยังขัดแย้งกันอยู่แหละ
ตอนนั้นนี่บทบทบาทของทหารเราตอนที่ไอ้เขมรที่มันยิงกันเอง ที่มันยิงกันเองอยู่เนี่ยบทบาทของทหารไทยเราเนี่ยมันมีทั้งทหารราบทหารพรานด้วยใช่ไหม
ก็
ไอ้ตอนนั้นพ่ออยู่ในยุทธการนั้นหรือเปล่า
ตชดด้วย อยู่อยู่อยู่เอออยู่
อยู่ด้วยเหรอ อืม
ถึงหมดวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยสุรินทร์ ตาพระยาเนี่ยวิ่งเส้นนี้แหละ
หลักๆตอนนั้นที่พ่อทำงานเนี่ยทำงานอยู่ในส่วนไหนบ้างครับ
ผลักดัน
ผลักดันอย่างเดียว
ผลักดันอย่างเดียวคือว่ามันมันปะทะกันมาเลยทหารเขมรเสรีปะทะกับทหารยนเสร็จมันหนีเข้ามาฝั่งไทยใช่ไหมล่ะ
อ๋อไม่ถึงปะทะกันอยู่ข้างหลังนู่น
เออเออมัน
ปะทะมาเลย
ปะทะปะทะกันอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละแต่เราตั้งฐานอยู่ที่ชายแดนเออมันหนีเข้ามาแล้วก็ปลดอาวุธมัน
ครับ เราตั้งฐานตั้งรับอยู่ ปลดอาวุธ
อ่า
ก็เอามาเข้าในศูนย์อพยพ
อ่าเข้าของศูนย์อพยพ
อ๋อ
พวกนี้ก็เรียกว่าเขมรสามฝ่าย
เขมรสามฝ่าย
เวลามันจะรบมันก็ออกจากศูนย์อพยพมันก็เข้าไปรบในเขมรเนี่ย
ครับ
มันมีทหาร ควบคุมอยู่
อ๋อที่พ่อว่าเมื่อกี้เกี่ยวพวกไอ้โจรอะไรนะ
ไอ้โจร
โจรปล้นวัวปล้นควาย
เออปนปนวัวปนควายแถวอำเภอบ้านกวดแถวละหันทรายแถวโนนดินแดง
ก็คือโจรเขมรทั้งหมดเลย
ไอ้โจรเขมรโจรเขมรที่ว่าแตกทัพนี่แหละเขาให้ไปรบแต่มันไม่ยอมไปรบไงอ่ามันก็ปล้น
อ่าฮะ มา มาทำมาหากินปล้นคนไทยทีนี้
เอ่อปล้นคนไทยจับคนไทยไปเรียกค่าไถ่อย่างนี้เนี่ย
โอ้โหเรียกค่าไถ่เลยพ่อ
เรียกเรียก
แล้วเรียกค่าไถ่มันมันมีการแบบเชือดอะไรเราบ้างด้วย
โอ้ยบ่จ่ายเงินมันมันส่งคนมาติดต่อญาติบ่ไปติดตามมันก็ฝังเลยแหละฆ่าทิ้งเลย
บ่
ปล้นรถรถสายจันทบุรีบุรีรัมย์เนี่ยโดนบ่อยแล้ว
โดนบ่อยเขมรทั้งนั้นเลย
เออ เขมรปิดปิดถนนปล้นน่ะเอ
ปิดถนนปล้นเลย
อ
เหมือนปิดเขาใหญ่ปล้นเมื่ออะไรอ่ะ
เออเออนั่นละเหมือนกันน่ะใส่ชุดพรางปืนกลจานอาก้าอาจีเนี่ยเต็มถนนเลยเออ
ครับ คือคืออาวุธหลักๆของพวกนี้มันเป็นอาวุธอาวุธอะไรบ้างพ่อ
เป็นพวกอาก้าอาก้าอาบีจีปืนกลจาน เอ็ม เจ็ดเก้า
เป็นอาวุธของพวกนั้นทั้งหมดเลย
เออมาที่สามสี่สิบคนแหละ
ครับ
อ่า
แต่วีรกรรมของพ่อได้ยินได้ยินข่าวมาว่าแบบเคยสังหารพวกมันด้วยใช่ไหม
ว่ายโบเหลือคือกันนะ
กี่ศพพ่อกี่ศพตอนนั้นกี่ศพนะ
โอ้มันก็เยอะอยู่ไอ้ที่พอทำเนี่ยมันก็ไม่กี่ศพหรอกแต่ไอ้พวกพรรคพวกกันนะจับได้ ถึงจับได้ก็ฆ่าเพราะว่ามันติดอาวุธเข้ามามันเป็นโจรสร้างความเดือดร้อนให้เขา
หมายถึงเราฆ่าเขา
เราฆ่ามันเหรอมันก็มันก็เห็นเรามันก็ยิงเราเราก็เห็นมันเราก็ยิงมันจับได้แล้วก็ฝังแหละ
เอาไงทหารทั้งสองฝ่ายเราไม่ฆ่ามันมันก็ฆ่าเราอะนะ
เออ
เออเราไม่ฆ่ามันมันก็ฆ่าเรา
ก่อกรรมทำเข็นกับชาวบ้านเนี่ยปล้นวัวปล้นควายจับคนไทยมาเรียกค่าไถ่แถวเมื่อบ้านกวนน่ะแถวนาหันทรายแถวนนดินแดงเนี่ยนะเลยลงไปแถวโคกเพกแถวไอ้ลงไปช่องตะโกเนี่ยเส้นนี้แหละ
อ่าฮะ
ปล้นรถบงรถบัส รถสายจันทบุรี
ครับ
<laughs> อ่า
พอเรารู้ว่ามีข่าวปล้นเราก็ไป
บุรีรัมย์
จับไม่เมื่อเราจับไม่ได้ก็มาเป็นเฉลยศึกดิ
เอาไปทำปุ๋ย มันอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ
<laughs> ปุ๋ย เอาเป็นปุ๋ยเฝ้าต้นไม้ไป
เออทำงานหลายหน่วยแต่ส่วนพวกพ่อนี่ทำคือว่าลาดตระเวนเข้าตีอย่างเดียว
ถ้าจะเป็นเข้าตี
เออแต่เห็นปั๊บก็ใส่เลยแหละ
ครับ
เออ ไอ้พวกตชดไอ้พวกทสบชหรือว่าไอ้พวกอปปนะแต่ทหารหลักอยู่ตามหมู่บ้าน
ครับ
กันชนกันมันหนีเวลาปะทะเราแล้วก็มันก็เก็บไปขอข้าวขอน้ำก็กินจับคนนั่น
นะฮะ
มันมีคนไทยร่วมด้วยแหละ
ร่วมด้วยเหรอ
งั้นเออมันมีคนไทยร่วมด้วยแหละ แต่มีคนถ้าไม่มีคนไทยร่วมด้วยมันจะรู้จากเส้นทางดีปะนั้นบ่เออ
อ๋อใช่พ่อใช่ใช่
คนไทยเป็นสายเลยหาอยู่หากินไงพวกหากินตามแนวชายแดนนะนะ
ครับ
หากินของของเถื่อนของผิดกฎหมายแหละมันเอาทุกอย่างคอยมันได้เงินพวกนี้ไม่คำถึงไม่คำนึงถึงคนไทยพี่น้องร่วมชาติหรอก
ครับ อ่าฮะ
มันกอบโกยอย่างเดียว
อืม
มันถึงมีโจรไง
ครับภายในศูนย์อพยพที่พ่อว่านี่มัน มันอยู่กันยังไงพ่อคนเป็นแสนคนเนี่ย
โอ้
มันตั้งฐานมันอยู่กินหลับนอนกินข้าวกันยังไงอะ
ข้าวฟรี
ข้าวฟรี
กับเออกับข้าวฟรีฟรีทุกอย่างนี่แต่ตีนยันหัวการกินการอยู่การนอน
ครับ
มันเออมันมีสหประชาชาติหรือยูเอ็นเขาเรียกเนี่ย
อ่าฮะ
เอาข้าวเอาน้ำมาให้ฟืนเฟืนอะไรหมดน้ำเนื้อมก็มีรถเอามาให้
ครับทุกอย่างเลย
ใส่เป็นแท้งสี่เหลี่ยมเนี่ยน้ำกินน้ำใช้นะ นอนไอ้พวกไหนมีญาติหน่อยญาติพี่น้องอยู่อเมริกาอยู่ฝรั่งเศสก็ส่งเงินมาให้ยังไง
มีส่งเงินมาให้ด้วย
เออ อ่า
อ๋อแบบอยู่ดีกินสบายเลยอย่างนั้น
เอออยู่ดีกินดีไม่ใช่ว่ากินอดอดอยากอยากอย่างนั้นอยู่ในศูนย์อพยพก็มีสหประชาชาติดูแลอยู่
ครับพ่อแล้วตอนนั้นมันมันเพราะอะไรทำไมมันถึงต้องแบบ อัดกันเองฆ่ากันเองอะพ่อมันเกิดจากอะไรพ่อรู้ไหม
อ่ามันอยากมันแย่งความเป็นใหญ่ไงไอ้พวกนี้เออ
ก็คือแย่งอำนาจเนี่ยนะ
ต่างฝ่ายอยากมีอำนาจนะผลสุดท้ายเนี่ยมันไม่ลงตัวไง
ประชาชนก็ตายเลย
เออประชาชนเดือดร้อนนะเพราะความเป็นใหญ่ของนักการเมือง เออความเป็นใหญ่มักใหญ่ไฟสูงนะ
อ๋อ จนมาถึงมีการล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดง
เออ
เขมรแดงคือของใครนะพ่อของ
ของไอ้สายจีน
สายจีน
ในพลพจน์ในพลตะมอกเนี่ยเขียวสัมพันธ์เนี่ย
ในพลตะเมาะ
เออในพลตะมอกขาขาดเนี่ยอยู่รองอันเวียงเนี่ย
เอ้าแต่ในพลตะเมาะเนี่ยเขาเขา
เอออยู่ช่องชะงำนี่แหละแต่ก่อน
นี่ใช่ใช่เขาเขาก็อยู่สังขะไม่ใช่เหรอพ่อ
เออ เออเออ
แต่เขาเสียชีวิตแล้วปัจจุบันเนาะ
อ่า
โอ้นายพลตาเมาะ
อ่าขาขาดเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ตั้งฐานอยู่ช่องพริกเนี่ยแหละ
ครับ อ่าฮะ
ช่องพริก ช่องชะงำก็ไม่ไกลกัน เขมรแดงอยู่
การทำงานของทหารพรานเมื่อก่อนเนี่ยมันมันเหนื่อยพ่อ
โอ้สุดๆเลยแหละ สุดๆเลยแหละทำงานสามเดือนนะพักสิบวัน
ทำงานสามเดือนฟื้นฟูร่างกายอีกสิบวัน
อืมแล้วก็กลับไปทำงานที่เดิม
ครับหมายถึงว่าชีวิตทหารพรานส่วนใหญ่อดีตการที่ผ่านมาจะอยู่แต่ในป่าตลอด
อยู่ในป่า
คือมีรบที่ไหนเราก็ไปที่นั่น
ไปที่นั่นเดือดตรงไหนก็ส่งไปที่นั่น
คือเมื่อก่อนมันก็มีพื้นที่เดือดเยอะนะพ่อเนาะ
โอ้ทั่วประเทศเลย
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรพวกคอมมิวนิสต์น่ะ
อืมทั้งทั้งผอคอ ไอ้ป่าปามผอคอนี่มันขึ้นกับกอรมนไงแต่ว่าถ้าไปอยู่รอดตามตะเข็บชายแดนเนี่ยแผนป้องกันประเทศ
ครับ ครับ
มันมีสองอย่าง
อาวุธยุทโธปกรณ์มันเอามาจากไหนผมยังสงสัยจนถึงทุกวันนี้
มันก็มาจากจีน
อ๋อจีนสนับสนุนให้
เออ ผอคอนี่ส่วนมากเนี่ย ผอคอส่วนมากทางอีสานใต้มันจะมาจากนี่แหละ แต่ก่อน เขมรแดงมัน กวาดต้อนคนไทยได้เข้ามาอยู่ในฝั่งเขมรเลยนะ แถวบ้านโนนสูงแถวแปดอุ้มเนี่ยแถวน้ำยืนเนี่ย
แปดอุ้มแถวช่องบกน้ำยืนอุบล
เออแถวนี้แหละ
เอาหมายถึงว่าไอ้เขมรแดงมาเอาคนไทย
เออสมัยนั้นมันยังเป็น ยังยังเป็นรัฐบาลอยู่ไงมันมันยังไม่แตกไง
อ่า ครับ
มันกวาดต้อนคนไทยพอคอผสมเขมรแดงไงกวาดต้อนครอบครัวไปเอาไปนะ
อ่า มาทั้งหมู่มาภายในหมู่บ้านเนี่ยนะ
เออกวาดต้อนเขาไปอ่ะ
กวาดต้อนทั้งหมู่บ้านเลย
เออ
เพื่อไปให้เป็นคอมมิวนิสต์
เออเอาไปอยู่ในเออไปอยู่ฝ่ายมันเขาเรียกว่า
ไปอยู่กับฝ่ายมัน มันเอาไปแล้วมันเอาไปทำอะไรอะพอทีนี้
เอาไปอบรมการเมืองการทหารนี่แหละ
ให้ฝักใฝ่ฝั่งมันประมาณนี้ใช่ไหม
อืมอืม
คือให้เกลียดชังรัฐบาลเอาง่ายๆ
เออ
ให้เกลียดชังรัฐบาล
เออแล้วก็มีสายผอคอสายไทยเนี่ย นะ
ครับ
สายไทยจีนก็สนับสนุนผอคอไทยก็อยู่ในประเทศเขมรนี่ก็มีสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ปีสิบเจ็ดสิบแปด เขตชายแดนตั้งแต่แถวนาจรวยแถวบุญทลิกแถวน้ำยืนไล่มาทั้งกันทราลักษ์ศรีสะเกษขุนหารเนี่ยโอ้ผอคอเยอะแถวมานี่ก็แถวบัวเชษมั่ง แถวสังขะ กาบเชิงยันอำเภอบ้านกวดกิ่งพนมดงรักก็ไล่ลงไปช่องตะโกลงตาพระยาเขตผอคออีสานใต้หมดนะ
อ่าฮะ ครับ ชีชีวิตพ่อเนี่ยตั้งแต่เป็นทหารพรานมาเนี่ย ก็ไปไล่สมรภูมิเนาะ
โอ้เยอะอยู่
มีสมรภูมิไหนที่พ่อแบบว่ามันมันหนักที่สุดพ่อ
ปราบคอคอหนักอีกแบบหนึ่งนะ
มันหนักไปยังไงอะ
มันมันมันหนักเรื่องไอ้ กดดันนะ
กดดัน
เออวันหนึ่งเนี่ยเดินได้ไม่พอสิบกิโลหรอกปะทะวันหนึ่งก็สองสามครั้งอะ
ทำไมอะพ่อ โอ้สองสามครั้งถือว่าหนักนะ
หนักนะไม่รู้ว่าจะแจ็คพอตใครจะเดินตาก็เดินหูก็ฟัง เดินไปไม่รู้จะถือซุ่มแม้หรือว่าจะถือกับระเบิดเราก็ไม่รู้แหละ
อ๋อคือ
แล้วแต่ดวงใครดวงมัน
เอาง่ายๆคือเราเป็นฝ่ายถูกซุ่มเหรอ
เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่เราไปซุ่มเขา
คือว่าเดินจรยุทธ์นี่ก็ค่ำไหนนอนนั่น
อ๋อหมายถึงไปถึงบ้านนี้ตรงนี้ก็นอนตรงนี้เลย
เออเขาจะมีพิกัดให้ไงมันมีมันมีไอ้
ครับ
พอคอกับใจไง มันเคยอยู่ฐานตรงนี้มันก็พาเราเดินเดินเข้าไปตีฐานเสร็จปั๊บตีแตกแตกเสร็จปั๊บแล้วก็ไปตีฐานเรื่อยๆ
อ่าฮะ
เออแล้วแต่ผู้ข้าบัญชาเขาจะวาง วางจุดจุดจุด mark ไว้ให้อืมพอร้อยเจ้าหน้าที่โคงเงินสหแล้วก็พอคอกลับใจนะเขาพาเดินเข้าตี
ครับ
คำไหนนอนนั่น
ค่ำไหนนอนนั่น
อันนี้อันนี้มันก็หนักอีกแบบหนึ่งมันมันมันกดดันทั้งจิตวิทยาไงมันมันมันกดดันเราอีกแบบหนึ่งแล้วแผนแผนแผนป้องกันประเทศนี่มันก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยลบในแบบนอกแบบลบในแบบเนี่ยสบายหน่อย
ยังไงพ่อ
จัดชุดเล็กออกไปสมมติว่า วันนี้จัดออกไปสองชุดไปซุ่มไปซุ่มไปดักซุ่มยิงมันมั่งเออ
หน่วยทหารขนาดเล็ก
เออหน่วยขนาดเป็นหน่วยขนาดเล็กน่ะสิบสองคน
อ่า
วันหนึ่งออกสองของครั้ง ผัดเปลี่ยนกันออกไป
แต่ละชุดออกไปก็ต้องมีการปะทะกันตลอด
มีแผนป้องกันประเทศนะ
ครับ
เออแต่ว่าถ้าป่าพอคอนี่ก็ไปอีกแบบแบบอีกแบบหนึ่งคือว่าค่ำไหนนอนนั่นเลยภารกิจสองเดือนอย่างนี้นะก็เดิน
ครับ สองเดือน
เดินทุกวันเดินจนผอมอ่ะ
โอ้โห
เดินเครื่องหลังหนักหมดครับ
คือ ไม่ใช่เดินธรรมดาเครื่องและเป้ล็อกใส่ก็หนักด้วย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะค่ำไหนนอนนั่นอย่างต่ำวันนึงก็เดินไม่ต่ำกว่า ยี่สิบโล
ยี่สิบโลถือว่าโอ้โหหนักแล้ว
โอ้ยี่สิบโลนี่ไม่
แล้วสภาพภูมิประเทศนะพ่อเป็นเขา
ขึ้นเขาลงห้วยเออ
อ่า
น้ำบางทีก็ไม่ได้กินเลยแหละข้าวเที่ยงไม่ได้กินมันมีน้ำหุงข้าวเราใส่น้ำน้ำภูเขาน้ำป่าภู
น้ำห้วยน้ำคลอง
องเออนี่แหละในมันยังไหนจะจะมาเจอซุ่มยิงถือกับระเบิดอีกในไข้ป่าไข้มาลาเรียโอ้ลำบาก
คือ หนักๆสุดตอนนั้นคือทหารพรานเนี่ยจะมันก็มีส่วนหนึ่งที่เสียชีวิตกับไข้ป่าเยอะ
โอ้เยอะขึ้นสมอง
มันเป็นยังไงอาการของไข้ป่าพ่อ
ลงกระเพาะ โอ้มันเวลามันหนาวมันก็หนาวเวลามันร้อนมันก็ร้อนมันขึ้นไปเฉยๆนี่แหละเออไข้ไข้ไข้มาลาเรียได้กินข้าวกินน้ำมาได้หรอก
อ่าฮะ ไม่ได้เลย
ยาโฟนซิด้านี่โอ้กินจนหูอื้อเลย
อ่าฮะ
อ่า
คือควบคุมสติไม่ได้ด้วยเนาะ
คนเออ ไอ้ฟีฟีนินบอกถ้าเป็นแล้วเขาให้กินฟีนินไงโอ้ย มันกินเม็ดเลือดน่ะไอ้พวกนี้มันเชื้อ วี พี พี เอฟ เนี่ยพ่อยังจำได้พ่อเป็นมาเจ็ดแปดครั้งนะ
มาเลเรียนะ
อ่ามาเลเรีย
โอ้แล้วผ่านการรอดตายมาเหมือนกัน
โอ้ โอ้ยกินยาฟีนินกินแม่งจะหูอื้อ
ครับ
เออ ให้น้ำเกลือข้าวเข้ากินบ่ได้นะ
กรณีที่เราไปลาดตระเวนไอ้เรียกว่าฐานจรยุทธ์เนาะ ถ้าเกิดในระหว่างที่เราลาดตระเวนอยู่แล้วมันมีแบบพอคอซุ่มยิงเราแล้วมีเกิดฝั่งเราเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ย
โอ้เยอะอ่า
ทำยังไง ต้องทำยังไงพ่อ
ก็ปะทะกันเสร็จปั๊บแล้วก็เอาคนเจ็บก่อนเออ
ศพอ่ะ
ศพแล้วก็มัดใส่เปมาเลยแหละถ้าปะทะเสร็จปั๊บเราเคลียร์พื้นที่เสร็จปั๊บเออ แล้วก็เอาเปทหารนี่แหละเปก็ตัดไม้ แบกกันหามันมาแล้วก็ทำสนามฮอ ทำสนามฮอนี่บางที
อ๋อ
มันก็มาซุ่มยิงเราอีกไอ้คนที่ไปทำสนามฮอก็เจ็บอีก
อ่า
โอ้ทั้งตายทั้งเจ็บไปแหละมันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยลบกับพอคอมันเล่นจิตวิทยาเล่นสงครามประสาท
ครับ
มันมากันไม่กี่คนหรอกเราไปหกสิบเจ็ดสิบคนมันมากันสองสามคนแค่นั้นแหละมันยิงเสร็จ มันยิงไม่ถึงสิบนัดหรอกมันยิงมันยิงได้ผลแปะโป้งแปะโป้งเสร็จปั๊บมันก็หนีเราก็เจ็บอย่างนี้นะนะ
ครับ
อืมแล้ว
แล้วกำลังพลเราที่เจ็บนี่คือต้องแบกแบกไปด้วยตลอดใช่ไหม
แบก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 
เวลาจะระยะทางอีกสักห้ากิโลที่ถึงเป้าหมายก็ต้องแบกเพื่อนไปด้วย
แบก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 เออแบกศพไปด้วยแบกคนเจ็บไปด้วยทำสนามฮอไงส่งกลับสู่หลัง
แบกศพไปด้วย อืม ครับ
ลบกับพอคอกับพวกโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายานี่ปวดปวดกระโหลกไม่เหมือนเนี่ยไม่เหมือนลบกับพวกคุณสาคุณสามันถ้าถ้ามันตั้งอยู่ตั้งฐานอยู่ฝั่งไทยเราก็ไล่มันออกเราก็เข้าไปอยู่ในฐานมัน
พบกับพอคอ ครับ อ่า
ไอ้พวกนี้กลัวกลัวกลัวเรา
คุณ คุณทราย
เออนี่แหละ
คุณทรายราชายาเสพติดเนี่ยนะ
พวก เออ
บ้านอะไรนะพ่อ
พวกวาวาลุงวาแดงบ้านหินแตกบ้านเดือไทยเออ
บ้านหินแตกบ้านเตือไทย
เพราะว่ามันอาศัยเราอาศัยข้าวสารเราไง
ครับ
อาศัยเวลามันเจ็บป่วยอะไรมามันมันมันจะมาอาศัยกับเราไงเออ
อ่ะวันนี้ก็ถือว่าหัวหน้าเผ่าเล่าทุกเรื่องนะพาพี่น้องทุกคนมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเขมรแตกธงแตกทัพเขมรแดงเขมรเสรีเขมรสามฝ่ายอะไรแหละก็ขอขอบคุณคุณพ่อวิรัตเกิดเชื้อนะที่มาให้ความรู้กับพี่น้องทุกคน เอฟ ซี นะเผ่าได้รับฟังกันนะสำหรับวันนี้ขอจากพี่น้องทุกคนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ